ตื่นเต้นมากค่ะทุกคนวันนี้จะมาบอก เนื้อหาที่อยู่ในคอร์สบุดดาชี้ทางลัดบอกทางรวยนะคะ เป็นเรื่องที่ คือหลายคนต้องชอบแน่ๆ เพราะว่าเกี่ยวกับการค้าขาย ไม่ว่าจะการค้าขายออนไลน์หรือว่าออฟไลน์นะคะ ทุกคนรู้ไหมว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยสอนเอาไว้ด้วยนะคะว่า อะไรเอ่ยที่เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้คนแต่ละคนเนี่ยเขาค้าขายขาดทุน ค้าขายไม่ได้ตามที่ประสงค์ ได้ตามที่ประสงค์ และเกินกว่าที่ประสงค์ก็คือได้กำไรนั่นเอง ทุกคนเห็นไหมว่ามีมีผลของการค้าขายทั้งหมดอยู่สี่ประเภท ช่วยส่งต่อกันออกไป ถือว่าเป็นการทำทานโดยการให้ สิ่งดีๆนะคะ กับเพื่อนกัลยาณมิตรทั้งหลาย อยากให้ทุกคนนะคะ ฟังซ้ำประมาณสองรอบขึ้นไปนะ เพราะว่ารอบแรกอยากให้ตั้งใจฟังก่อนรอบที่สองนี้ก็คือลงมือจดได้เลยค่ะ พระพุทธเจ้าได้ตรัสตอบกับพระสารีบุตรที่ตรัสถามว่าอะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้บุคคลบางคนในโลกนี้ค้าขาย ขาดทุนค้าขายได้กำไรตามที่ประสงค์ ไม่ได้กำไรตามที่ประสงค์ แล้วก็ได้กำไรเกินกว่าที่ประสงค์ ว่าบุคคลบางคนในโลกนี้ เข้าไปหาสมณะหรือพราหมณ์ แล้วปวารณาว่าท่านจงบอกปัจจัยที่ท่านประสงค์ ตรงนี้แหละค่ะ ตรงนี้แหละ ที่เป็นตัวกำหนด ตรงนี้แหละคือตัวแปร ถ้าเขาปวารณาแล้วไม่ถวายปัจจัย นี่แหละเป็นเหตุทำให้ค้าขายขาดทุนนะคะ แต่ถ้าเขาปวารณาแล้วไม่ถวายปัจจัย ตามที่ปวารณาไว้ เอ่อ ทุกคนอาจจะงงเนาะว่าปวารณาแปลว่าอะไร ก็คือเหมือนแบบ เหมือนเป็นอาสาอะไรเงี้ย อาสารับปาก สมมติปวารณาไว้ว่าจะถวายปัจจัยร้อยหนึ่งนะ เอาง่ายๆเลย แต่เขาทำจริงเนี่ยสามร้อย เพราะฉะนั้นมันไม่ถึงที่รับปากไว้ อันนี้ก็จะทำให้เขาไม่ได้กำไรตามที่ประสงค์ แต่ถ้าเขาขายตรงกับที่เขารับปาก อันเนี้ยจะได้กำไรตามที่ประสงค์ และถ้าแต่ถ้าให้ปัจจัยมากกว่าที่ปวารณาไว้หรือรับปากไว้นั่นแหละนะคะ คุณจะค้าขายได้กำไร เกินกว่าที่ประสงค์ ใครอยากรู้เนื้อหาที่ลึกซึ้งมากกว่านี้นะคะ ก็สามารถสอบถามหรือพูดคุยก็ได้ หรือว่าจะมาลงคอร์สเรียน บุดดาชี้ทางลัดบอกทางรวยก็ได้นะคะ